สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะอำเภอไพรบึงจัดงานประจำปีสมโภชฉลองพระสมเด็จองค์ปฐมท้าวเวสสุวรรณและพิธีรับตาตั้งเจ้าคณะตำบลสำโรงพันค่ะ เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ที่วัดสิเรียมพุทธาราม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทย ปลัดจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงานประจำปีสมโภชฉลองพระสมเด็จองค์ปฐมท้าวเวสสุวรรณและพิธีรับตาตั้งเจ้าคณะตำบลสำโรงพันโดยมีนายฉลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงนำข้าราชการพ่อค้าและประชาชน ร่วมในพิธีเปิดงานประจำปี 2568 และได้รับความเมตตาจากพระครูพิสารพัฒนโกวิทเจ้าคณะตำบลสำโรงพันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายฉลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงกล่าวค่ะว่า วัดสิเรียมพุทธารามเดิมชื่อวัดบ้านสังกัน ตั้งอยู่เลขที่ 94 หมู่ที่ 9 บ้านสังกันตำบลสำโรงพันอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่จำนวน 12 ไร่ ได้เริ่มตั้งเป็นที่พักสงฆ์เมื่อปี 2541 ได้รับอนุญาตสร้างวัดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2545 ได้รับอนุญาตตั้งวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2547 และคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ พระครูพิสารพัฒนโกวิทเป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2548 และในปี 2547 นางสาวสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ได้เข้ามาช่วยอุปถัมภ์วัดสิเรียมพุทธารามจนถึงปัจจุบัน วัดสิเรียมพุทธารามได้รับอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เพื่อประดิษฐานที่หน้าวัดอุโบสถ โดยที่มูลนิธิชัยพัฒนา ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานแบบพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2551 เพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการก่อสร้างอุโบสถของวัดสิเรียมพุทธาราม และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรี พระวรัตราชาธินัดดามาศได้ประทานผ้าพระกฐินให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเชิญไปทอดถวายวัดสิเรียมพุทธาราม เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2551 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2552 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นางสาวสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์เพื่อเชิญไปทอดถวายยังชุมนุมสงฆ์วัดเสรียมพุทธาราม ประจำปี 2552 ประจำปี 2553 ประจำปี 2554 ประจำปี 2555 และประจำปี 2565 ซึ่งวัดบ้านสังการได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเสรียมพุทธาราม ตามประกาศเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2553 ปัจจุบันมีพระครูพิสารพัฒนโกวิทเป็นเจ้าอาวาส การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อหาทุนสร้างกุฏิชีวาบาล หรือกุฏิอาพาธสงฆ์และเพื่อสร้างความรักความสามัคคี ระหว่างพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอไพรบึงค่ะ